ส่วนที่จังหวัดตราดจากโครงการขยายผลวิทยากรเพื่อทำหน้าที่ผู้ถ่ายทอดความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ชาติไทยประจำท้องถิ่นระดับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นครูขอจังหวัดตราด นายณัฐพงษ์สงวนจิตผู้ว่าราชการจังหวัดตราดนำบุคลากรองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและจิตอาสา 904 เข้าร่วมพิธีเปิดโครงการขยายผลวิทยากรเพื่อทำหน้าที่ถ่ายทอดความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ชาติไทยประจำท้องถิ่นระดับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นครูขอจังหวัดตราดประจำปีงบประมาณ 2568 ผ่านระบบสื่ออิเล็กทรอนิกส์พร้อมกันทั่วประเทศโดยมีนายนฤชาโคสาศิวิไลอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นเป็นประธานในพิธีเปิดจากห้องประชุมกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นในโอกาสนี้นายณัฐพงษ์สงวนจิตได้กล่าวให้โอวาทและให้กำลังใจแก่ผู้เข้าร่วมโครงการณห้องประชุมจามจุรีบ้านปูรีสอร์ทตำบลหนองคันทรงอำเภอเมืองตราดเพื่อเน้นย้ำถึงความสำคัญของการอนุรักษ์และสืบสานประวัติศาสตร์ชาติไทยในระดับพื้นที่ค่ะโดยโครงการขยายผลวิทยากรในครั้งนี้จัดขึ้นระยะเวลา 3 วันโดยมีเป้าหมายเพื่อส่งเสริมให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและประชาชนในจังหวัดตราดได้มีความรู้ความเข้าใจในประวัติศาสตร์ชาติไทยอย่างถูกต้องเกิดความภาคภูมิใจและสามารถนำความรู้ไปถ่ายทอดสู่เยาวชนและประชาชนทั่วไปซึ่งกิจกรรมในโครงการประกอบด้วยการเรียนการสอนภาคทฤษฎี 10 หัวข้อหลักและภาคปฏิบัติในการสอบสอนเพื่อเสริมทักษะการถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านประวัติศาสตร์ชาติไทยศาสนาและสถาบันพระมหากษัตริย์ให้เกิดการเรียนรู้ที่ถูกต้องและยั่งยืนในท้องถิ่นต่อไปค่ะ